เดินทางออกจากบ้านน้ำสมนะคะทุกคนอุดรเนาะกับของฝากเต็มรถเลยค่ะมีทั้งกล้วยมีทั้งลำไยคะคะทุกคนมีสตอมีห่อนหมากมีห่อนหมาก,ม,ม,ากมีสตอนะคะทุกคนเราจะกลับสีสเกตน,นะคะพวกหัวใจ่องจังโมงไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเนาะเหนื่อยก็จอดพักนะคะกำลังออกจากหมู่บ้านจ้าเป็นกำลังใจต่อนะจ้ากว่าจะถึงบ้านเรา เวลาประมาณสี่โมงนะคะนี่สี่โมงกับห้าสิบอะสี่โมงกับห้าสิบแล้วนะคะทุกคนไม,ไม่รู้จะถึงกี่โมงไปเรื่อยๆนะจ๊ะเ <c oughs> ติมน้ามันก่อนนะคะทุกคนหน,น,นึ่งพันบาทตอนนี้น้ำมันอยู่ตรงนี้น้ำมันอยู่ตรงนี้เราเติมหนึ่งพันอาจจะหอดบาทน,นะคะเดี๋ยวเราจะไปโอนนะคะตอนนี้ออกจากมันโสมนะคะทุกคนคิดว่าจะเข้าไปทางอุดรนะคะทุกคนหลัก็ัดรอไปทั้งหมดละนะคะไปเรื่อยๆนุ๊ก ก็เด็กไ,ไม่ก็ไม่ก็ไม่ร้ายเสียงอยู่ดอกก็เออเหลือไปเสนี่กระชาอาจีแบบใกล้กันเลยจักหน่อยนะคะก็ออจะไปเรื่อยๆนะคะทุกคนโอ้บอกลำไยอยู่ใส่กับอึงตึงอทางตังอยู่โอ้ส่วนนั่นรถก็เต็มอยู่เขาไปอยากเลยเลยลำไยเนาะไปจ้าตอนนี้น้ำมันอยู่ขีดได้พรอน้ำมันเหรอต่ำกว่าเติงถังอยู่อะไรต่ำกว่าเต็มถังอยู่ขีดหนึ่งต่ำกว่าเตามาเ็มถังอยู่หน่อยหนึ่งนะคะทุกคนขีดหนึ่งเนาะ หนึ่งเขีดพอดีนะจ๊ะเก,เ,เกือบเล่นหอดบาทเกือบเต้นทั้งคนสบายสบายประมาณนีน้ประมาณนั้นวิวโคตรดีเลยวิวดีมากกล้องสวยมากจ้าไปกันต่อเลยข้าผ่าน,นไปตลาดนองใหม่ได้ค่ะทุกคนนอไม้เยอะมากนะจ๊ะนอไม้ถุงนองใหม่อุ้ยนองใหม่อันนั้นนองใหม่ไรหลายแห่งเนาะแขนมีนะจ๊ะอะไรันนะีเเ้เนี่ยพลงคือ,คอพักน้ำ ก้อยนี่เออพักนามก้อยนอใหม่นอใหม่ถุงนอใหม่สด้ะค่ะตว่าหันนอใหม่ขันเท้าไปเท้าว่าคือสีพันคืองข้าวต้มแล้วกับสีบุญแล้วนอสมุนว่น้าเข้าสิเอาไปกินก็ได้อยากจะเอาหน่อสดนอว่านอใหม่ไร่ค่อไปกินได้ไหมคานะคะล้วก็จะไปทางอุดรธานีนะจ๊ะทุกคนเป็นตลาดส่องเขาขาด้อคะอยู่ทางไปน้ำโสมเนาะทางไปอำเภอน้อโสมอำเภอนาเงืวอนะคะเออดินแดนแห่งเห็ดเพาะนะจ๊ะทุกคน ไปกันต่อเลยเส้นที่จะกราบนี้อยู่ประมาณ497กิโลนะคะโดยประมาณแตก่ก็ก Gen ahn, อีกจากทีสเกนฮอดบานนุกอีก30กิ30โลไปอยู่ประมาณหารอยกว่าโลนะคะประมาณ500กว่าโลแล้วค่อยจะไม่บวกกับตเขาเดินทางมาจากเช่งไม่นะคะทุกคนมาบูบัตตี้ของเราเดินทางกี่กิโลแล้วนะจ๊ะในรอบนี้ที่เราทดสอบระบบค,ครั้งแรก ตอนนี้จะถึงอุดรธาน,นีนะคะทุกคนอีกประมาณ8โลเนี่ยหอดอุดรแต่ว่านุ่นจะเลี้ยวก่อนนะคะจะเลี้ยวก่อนที่จะเข้าอุดรน,นะคะจะเลี้ยวไปเส้บนบายพาดนะคะทุกคนป,ปัตตี้ถึงอุดรธาน,นีนะคะไปต่อกันที่ทื่ว่าเส้นทั้งหนดอกเนาะเดี๋ยวคอยเบิงอีกท่าน,นึงปลายทางคือซีซเกตกปลายทางคือซิซีเกตเหมือนเดิมจ้า เดียวซ้ายไปทางเส้นสกลนครเะค่ะ,ะทุกคนสองหนึ่งเจ็ดเอยสองหนึ่งหกอันนี้เป็นคต้งไปก็จะเป็นอุดรธานีนะคะอุดรอ,ออกไปเลยตอนนี้จอดกินกว๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะทุกคนนี่อยู่นี่นะคะอยู่ทางอุดรนี่แหละเดียวยังไงก็จอดก่อนนะคะเพื่อฝนตกยังไงเพราะเดี๋ยวีนี่เพราะมันหมืดแห้งคนเพราะว่าอยู่นี่มีฝน<ม>นะจ๊ะ <Hey. S 2> ตอนนี้จอดกินก๋วยเตี๋ยวอยู่อุดรน,นะจ๊ะทุกคนนี่ปู่บัตตี้จอดอยู่นั้นทุกคน,มนเมือดแห้งพักรถก่อนนะคะสักครู่คุณบัตตี้ตรงนั้นนะจ๊ะตางแบรดอยู่ยตรงนั้นเลยตอนนี้มีฝนว่าจะตกนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะปิดก,กระจกนะคะเพราะว่าหยาดฝนเขาปู่บัตตี้พร้อมเดินทางมาซีหลอกลอหลอนมือระพัก็มาถูคักถูแน่แท้ <c oughs> อันนี้คุณคุณปู่กำลังจะกลับโอ้ฝนลินแหละทุกคนเนี่ยค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนกับคุณบัดดี้คุณปู่เท่านะจ๊ะกับสร้างพลอยนะจ๊ะไปเลยจ้ะโอ้ยยำลำไยเต็มลำเหมือนเดิมจะทุกคนปลายทางสีสเกตคือเกาเดอกินอิ่มแล้วก็เดินทางกันต่อนะคะทุกคนกูดอนกรบบคนสิตกไปเลยค่ะจุดจวดตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบห้านะคะทุกคนเนี่ย ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนนี่ออก,าากมปกปาป,ประมาณเพียงเนาะเกือบเพียงขาโมงกว่าไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเนี่ยค่ะทุกคนท่านี่วิวปูพระโอ้โหนึก่าโ้โหว่าปูหนีหรือเปล่าเพม่อนว่าปูพระหรือว่าอันนั้นเป็นปู้อย่างก็รู้ดแล้วจ้ะทุกคนนี่แถบอแถวแถววันแถวอำเภอคันโตอะไรสักอย่างนีง่แหละเนี่ยค่ะฝนกำลงังซีดมากนีนกนนะะ่เป็นผู้นี่ผู้กระโดนนี่หนะกะเป็นผู้ห่างนาอีกคะ่ะโอ้โหว่า ข้างหน้าเพกนคือผู้อย่างเราจะวิวดีนะคะทุกคนหอยเม็กถ้าไม่หอยเม็ก็ซื้อยังหนอเฮ้ยมันใหญ่มากหอยเม็กแว่นตลาดหอยเม็กนี่กองว่าอุ่นเมื่อตืเนยิเห้องบ้านไม่รู้เหมือนกันนะคะบรรยากาศประมาณนี้นะคะทุกคนโอ้ยมันเป็นแบบว่าเขาหนีแห้งเนาะ ท่านนีน้อ่ะจะเป็นกาลสินหรือเปล่านี่แหละนะคะเดินทางกันต่อนะจ๊ะกับรูบัดดี้เหมือนเดิมจ้ะตอนนี้จะเข้าสู่กาลสินจะทุกคนเมืองน้ำำําดําคนวะพิพิธภัณฑ์ศิรินธรวัดภูสิงห์นีน่เมืองน้ำดำเมืองน้ำดำคือน้านามจังไลยเมืองน้ำดำภูเบานะใครมาเจอเผื่อศิรินทรวัดภูสิงห์ส,สะพานเ <ś les> ทพสุดานะคะ เรื่อยๆนะคะทุกคนดักปลาขอารัดรอไปใส่ไปเรื่อยๆแฮงสู้ๆสู้ๆบัดดี้ตอนนี้คือโอ้ทุกคนเมืองขวนมันเป็นหม่องเขามา่านี่ปลาเลี้ยงปลาเหรอเขามาแคมป์ปงแคมป์ปิ้งกันเต็มเลยทุกคนหอนก็หอนโอ้ยมันตกปลาจุดตกปลา,านะจ๊ะน้องสามขาเด้อประมาณนี้นะทุกคนเหมกับปลาหลูเหมือนกัน เลี้ยงปลานินค่ะเลี้ยงปลาในกระชังนะคะอันนี้คือสวนสาธารณะเกาะมหาราชนะคะอยู่น้องกุง้งน้องเกาะกออู่กกุงน้องกุกกกงงกุงสีนะคะหรือว่าสะพานเทพสุดานะจ๊ะทุกคนนี่เป็นมองจุดนางเล่นสวนสาธารณะมองทือเขาตกปลาด้จ้าไพหมักตกปลาแคมป์ปงแคมป์ปิ้งกนาคตอาจจะมานอนอยู่นี่แหละทุกคนจุดแคมป์ปิ้งนะคะนี่สะพานเทพสุดานะคะนี่มันมีแบบว่านนี่นะ ทุกคนบอกกินแล้วก็มาขัางโอ้ทุกคนสวยมากมีวิวอันนี้ก็เป็นที่พักไข่ไพัทยาหน่อยนะเนาะงท้ายพัทยาอยเอาไหนหนามันก็เป็นสีสีแล้วไหนสีไปน,นะเพราเห็นวะเห่นไหมเมืองดำดำก่ออันนี้เกินเมืองดำดำหมดทุกคนนุ่งมุ้งหมู่เลย่นาหนามาที่นีสีอันนี้ดำดำแล้วก็สีคุณคุนไหมนี่เหรอเขาเรียกเมืองนดำดำ มาจ้าฉันว่าคิเมก็ใช่ไหนก็พอลูกโอ้ยใหญ่หนึ่งดวดีมากจ้าอนาะคตเดี๋ยวจะมาแคมปิ้งที่นี่นะทุกคนให้ปู่บันดี้ของเราเสร็จก่อนเด้อไปกันต่อเลยจ้าเรียวขวานะจ๊ะลัดป่าลัดดงไปเลยเลยระวังรถด,ด้านหน้าด้วยจ้ะ ลยนันจ้าเออค่ะชุด,ดยูไสดวตัวนี้ก็กหมูคือกันอันนี้อยู่สหสขันเนะคะ่ะข้านศินบัวาส์สันขันผ้าข่อยไปเรื่อยๆ่อยผ้า่าอยมาไปเรื่อยๆอันนี้เส้นสองสองหนึ่งเจ็ดนะคะทุกคนนี่อาจจะไปแถวพิพิธภัณฑ์ต่อพิพิธภัณฑ์ใน,นเดียวนี้ตรงไปเลยจ้าพิพิธภัณฑ์ศิรินทร์นะคะทุกคนนี่แล้วก็รงเรียน กาลสินด้ตน้งเสาอีกอกกาลสินบอข้างหน้าก็จะเป็นเขือ่อนลำเป้ากูบ่าวนันไทยมาเจอน้องนี่ยังละมือแล้วก็พระธาตุยาปูนะคะทุกคนตรงไปเลยวพอดีนะจะอยู่ในตัวเมืองกาลสินนทุกคนมันลัดเลาะมาจางไรกับมลูแล้วก็ซอดไปหันไปนี่กับมลูนะจ๊ะ ตัวเรายังเย็นเหมือนเดิมจ้ะสู้จะพึ่งอได้สู้ๆสูส้ๆระยะทางอีกประมาณสองร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลนะคะถึงสีสเกตบวกเพิ่มไปอีกสามสิบโลค่ะทุกคนหอดบานหนูประมาณระยะประมาณนัดและคะ่ะทุกคนไปกัตนต่อเลยกูบัดี้ Body ยังไหวนะจ้าทุกคนเราก็ไหวเหมือนกันเราอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนการนเซนเทนอร์เนี่ยก่อนะนาดเนาะ มหาวิทยาลัยน่าจะสิงป์ตะสินธ์นี่แหละประมาณนี้ระวังระวังระวังตอนนี้อยู่ร้อยเอ็ดนะคะทุกคนเีกเก่าในที่สิษยา่ิษยามงแรกนะคะสู้ๆนะคุณปู่ปลอยเอาเด้นบนตอนนี้เราอยู่ร้อยเอ็ดนะคะพ,พี่อีๆตอนนี้คือแบบว่าปวดดากมากเลย ใกล้จะถึงสีสะเกีแล้วค่ะคุณปู่จะทําได้แล้วสู้ๆนะคุณปู่ห้าโมงกว่าแล้วจ้ะทุกคนอ่ะนี่ปู่บดีขั้นหนึ่งเรียนสีงามๆปู่บดีสีใครๆเรื่องเหลืองใครๆขาวขาวงามๆจุดจอดยู่หันแอสร้างพอยหน้าเยิ้มจ้ะถามว่าดีขึ้นบอลวัดี้ขยู่แดดบดพน boat, ักมาทุกคนสู้ๆนะจ๊ะขับรถเก่าแอร์ไม่มีก็ต้องสู้ๆนะทุกคน จ้าไปาตอนนี้อยู่หลอยเอ็ดนะคะทุกคนปู่บัดดี้มาถึงร้อยเอ็ดแล้วจ้าอีกซ้ำหนึง่งเพื่นละทุกคนหอวจะหัีสะเกตแล่นลว,ลวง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 มาเลยผ่านฝนผ่านเียงมาเลยนะคะคุณปู่บัดดี้นะจา้าเดี๋ยวอีกซ้ำหนึ่งกับสี่จจอดแต่อันนี้เด้อวทุกคนหอนแห้งนะสู้ๆนะคุณปู่คนขับก็สู้ๆนะจา้าเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำไปซื้อของกินก่อนนะคะทุกคน อเคตัว okay, okay. นีอยู่ยโสนะคะทุกคนทางทางก็จะมีตลาดด้วยจะเดอ้อสิไปทางนี้เพราะว่าสิเอาบกน้ำายไปสูอ่ายน้ำเด้อค่ะทุกคนพี่น้องญาติพี่นอ้นองเพื่อนฝากมาใหู้ดใกผู้กินให้ยังก็ให้หอนไนเพื่อเล็กละหน่อยนะคะถือว่าเป็นความคิดถึงของพี่น้องชาวอุดรน,นะคะจากอุดรธานีมา <laughs> ดูใกล้มาเส็จนีนะคะทุกคนเนี่ย ใกล้แน่โยค่ะประมาณเกือบร้อยโลไปละร้อยกว่าโลหรือเปล่าเลยนะค่ะประมาณเนีแ้แหละพอถึงหรืไหมค่ะไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคนอดเขื่องไหมเลยทุกคนแต่ว่ายังไม่ถึงบ้านนะคะป้า,าข้อไ้าในเดียวผ้าในเดียว,ยวออแล้วก็จะเลี้ยวตรงนี้นะคะทุกคนช่างพลอยก็ยังสู้อยู่ค่ะผูบัดดีก็ยังสู้นะคะใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะจ๊ะทุกคนกันทธรรูลงไปน้อยแล้วกัทธลมี่ก็ซ้ำมันนี่แหละจ้า ปูสู้ๆไปกันต่อเลยปูัาที้สายจวดนะคะทุกคนไฟสว่างแจ้งตาดีนะคะไปเรื่อยๆนะคะพ่อยยากขอไปใกล้ไม่ติเออพ่อไปหนันไปพอละพ่อละพ่อละพ่อพี่นะไปไปเอาไปพอแล้วพอโอ้หนักตึงเลยกดู ไปไปือนี่บ้างไม้นีเบ่มันหนาอย่มัหนแงนี่พราว่าผวนี่มันใหญ่แห้งเอาแบ่ง่าบ้านกินไหมอาอเ้พี่นะคะแบ่งกันเนี่ยค่ะทุกคนปูมาถึงแล้วนะคะนี พร้อมลำใยเต็มลำนะคะทุกคนแบ่งไปข่ะหน่อยหนึ่งนะะ่ะนี่ค่ะดำไยของฝากนะคะแล้วก็เกลือนะคะนี่หูเต็มไอหยะข้างหลังนั่เนเต็มเลยนี่ลำไยมาถึงสีสเกตถึงบานไปทีแล้วลอยะค่ะนะ่ะอีกขั้นกระทาอยู่นะคะสีประตูแคบก็จอดอยู่ข้างๆนะจ๊ะนี่บัตตี้ก็จะจอดอยู่ตรงนี้นะคะจอดในร่มนี่ ถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยจ้าแต่มาแต่เชียงใหม่นะคะทุกคนลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์นะคะทุกคนแล้วก็พิษณุโลกมาจังหวัดเลยนะคะเข้าสู่เมืองเลยแล้วก็มาอุดรธานีจากอุดรก็ลัดลอกกลับมานะคะทุกคนก็จะงงไปหวนมหาไอเอียงเกาะคือเครื่องในเื่องเื่องในเคื่องในแล้วก็ค่อยงงมหาอ้ายนะคะแล้วก็ขอมากันทลุม ้ามาสีสเกตนะคะนี่ไปมาเป็นที่เรียบร้อยด้วยจ้ะ่อซุซุของเราคุณปู่บัดดี้ของเรามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว